วรรณคดีกูนี้คนประพันธ์เพื่อความบันเทิงของผู้อ่านควรนำมาปรับใช้และวิจารณ์ ท่านประธานได้ให้ข้อคิดกับเรา ให้ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาเหมือนที่ท่าน
John on the beat.
เลี้ยงเรามา
เลี้ยงเรามา กับผมต้องขออภัยนะพวกแรปที่สกุลเอเวอเรสต์ผมอยู่ในเขตที่ฝุ่นตลบผมไม่คิดจะหลบเพราะแรปคุณมันไม่ใช่พายุมันเป็นฝนตกลงมาบอกแต่ถ้าปากมึงไม่หุบตีนกูจะไม่สะดุดแต่ปากกูไม่หุบจะ speak ให้สนุกถ้ามึงพูดไม่หยุดกูจะถีบแบกกระเด็นอย่ามากระเดะแกะซะนะไอ้เหี้ยอย่ามากระเดะแซะยับแซะนะไอ้เหี้ยถ้าปากมึงยังไม่หุบตีนกูไม่สะดุดแต่ปากกูยังไม่หุบกูจะ speak ให้สนุกถ้ามึงยังไม่หุบกูจะถีบแม่ให้กระเด็นไม่ใช่คนต่ำสุดของพื้นดินแต่ยามันอยู่ที่พื้นกูไม่คิดว่ามึงจะมาเล่มกูเลยต้องตะเบงอย่ามาแกะแซะนะไอ้เหี้ยอย่ามาเกาะแกะแซะนะไอ้เหี้ยอย่ามาเกาะแกะแซะเดี๋ยวหัวมึงจะแบะกูจะตบกะโหลกก่อนที่จะจบประโยคโยกูไม่ได้เสียกแต่มึงเสียกเหี้ยกูอะไรวะมึงรู้จักหรอกพีนายวันพีนายถูกพีนายที่อาจารย์กูหรอกพีนายดีมึงเสียดกับบ้องแซดกับซ่องแลบกับกองรวบรวมลงไปทำนองกูไม่ถนัดแรปด่าแต่มึงทำให้กูบ้ากูเลยต้องพรรณนาวาจาเอาลงในบทเพลงบรรเลงทุกอักษรใส่กรลงไปทำนองให้คมอย่างเช่นปลายกระบี่สู่อเวจีให้แผดเผาร้อนเป็นอเวจีจนสาดแทรกทุกส่วนของโลกนี้แล้วมึงก็จำชื่อไว้ดีๆ J to the O to the H มันฟักนั่น N B T